สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมนะครับผมวันนี้นะครับเราจะเหมือนเดิมครับมารีวิวนะครับการติดตั้งหน้างานประตูรีโมทนะครับตัวนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษด้วยนะครับจะเป็นใช้แอปมือถือนะครับแล้วก็มีชุดกล้องวงจรปิดนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ว่าทำงานกันยังไงนะครับแล้วก็งานติดตั้งความเรียบร้อยหน้างานในการติดตั้งนะครับเป็น จังไดแน่นะครับเพราะว่าหลักๆนะครับทีมงานร้านประตูรีโมทภาคอีสานเรานะครับก็หลักๆเราจะเป็นเน้นในเรื่องงานติดตั้งนะครับซึ่งการติดตั้งก็ต้องเรียบร้อยสวยงามสะอาดแข็งแรงนะครับผมเป็นหลักนะครับเพราะว่าเราไม่ได้หลักๆเราไม่ได้ขายสินค้านะครับผมเราเน้นเรื่องการติดตั้งการบริการนะครับ One Stop Service นะครับผม On Site นะครับ มาครับตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันนะครับตัวนี้ฐานมอเตอร์เรานะครับเราจะเก็บแบบเป็น ขัดมันลอบนะครับให้เรียบร้อยสวยงามเห็นแล้วนะครับเสร็จแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับทุกจุดนะครับผม แบบนี้ครับนะครับ ท่อเซ็นเซอร์นะครับตรงนี้เราจะไม่เอาขึ้นหน้าเสานะครับเราจะเอาหลบมุมข้างนะครับเพื่อ เวลาเรามองมานะครับจากด้านนอกนะครับ จะได้ดูสวยงามไม่เกะกะตานะครับผม นะครับทั้งสองฝั่งเราก็จะติดแบบ ประมาณนี้ครับ การติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับของเราจะติดตั้งให้ เบียดกับประตูมากที่สุดนะครับผมประมาณนี้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อให้แม่นยำมากที่สุดครับผมถ้าเขาเอามาติดตรงกลางนะครับแบบนี้นะครับ มันจะไกลนะครับบางทีเรา ยังไม่บังเซ็นเซอร์นะครับมันไกลกับประตูนะครับแนวมันไม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับก็การติดตั้งของเราจะเก็บงานสีนะครับประตูให้ลูกค้านะครับถึงประตูลูกค้าเก่านะครับผมมันเก่ามันบางงามเขาก็เก็บให้คือเก่าครับแบบนี้เห็นป่ะครับ นะครับเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับแล้วประตูบานนี้ก็ต้อง เก็บเพิ่มเติมครับมันค่อนข้างขึ้นสนิมแล้วนะครับ อันนี้แต่ว่าห้องก็เก็บมาห้องให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับมาดูกันนะครับตรงนี้ลูกค้าเพิ่นปล่อยไฟมาให้เรียบร้อยนะครับในตรงนี้นะครับเห็นป่ะครับ เบรกเกอร์สายเมน VCT นะครับนี่ครับเขาก็เดิน นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ลับครับ ตัวนี้นะครับเป็นแอปมือถือนะครับอีกตัวหนึ่งมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าโฮมก่อนเนาะ นะครับ ตัวนี้นะครับคือตัวชุด กล้องนะครับผม Wi-Fi นะครับ เดินสายเข้ามาแบบนี้นะครับ สีขาวดูสวยนะครับมาครับมาทดสอบนะครับการทำงานนะครับนี้นะครับเราจะสั่งงาน ประตูนะครับตอนนี้ประตูกำลังปิดนะครับเห็นไหมครับ จากกล้องเรานะครับประตูจะเลื่อนนะครับในแอปเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นแอป Smart Home นะครับผม เพื่อใช้กับโทรศัพท์นะครับเผื่อเราอยู่นอกบ้านนะครับเราอยากดูประตูนะครับเราอยากดูคนในบ้านต่างๆนะครับก็สะดวกนะครับนี่เราก็สามารถสั่งหยุดได้นะครับ สั่งเปิดสั่งปิดสั่งหยุดได้ครับ แบบนี้เลยนะครับ นะครับประตูเลื่อนด้วย นะครับ ได้ประโยชน์หลายต่อนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ผมทุกความเมตตานะครับ ทุก การสนับสนุนนะครับของ ทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ตอนนี้ร้านประตูรีโมทภาคอีสานเรานะครับ ก็สาขาโคราชนะครับ101นะครับ แล้วก็ สกลนครนะครับ ตอนนี้เราให้บริการ every time นะครับผม เปิดบริการทุกมื้อครับ มีร้านเดียวครับ ในประเทศไทยเราครับผมที่ลูกค้าจองคิวช่วงเทศกาลเนาะครับผมบางท่านเพิ่นอยู่ทำงานเมืองนอกทำงานในเมืองอาจสิกลับมาบ้านต่างจังหวัดจังซี่นะครับผมก็จองคิวสร้างได้ครับของเรามีสร้าง standby ตลอดเนาะครับผม ขอบพระคุณครับ